ฉันว่าฉันจะไปมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ JuthaChanel จะพาทุกท่านมาเก็บบวบกันนะคะ แล้วก็ชมมะละกอออกลูกดกๆกันค่ะ
ไปกิน
วันนี้
มะนาวไม่มี
อัปเดตสวนนะคะ
ไปกินก็กิน เส้นกับน้ำผึ้งมะนาวแก้วนึงคนละแก้วก็เลยเอาน้ำผึ้งแทน
นี่ค่ะ มะละกอดกมากเลยนะคะ ตอนนี้ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ
คนเฒ่าบำรุงตัวเองไว้
นะคะ
ไอ้
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
เมื่อแล้วอยู่นั่นแหละ
โอ้
มันมันก็เก็บได้เท่านั้นเลยแก
นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย
วันละนิดละน้อยทำไป
เราจะพาทุกท่านมาเก็บบวบกันนะคะนี่ค่ะ
พอได้มา
บวบลูกอย่างใหญ่เลยนะคะ
คนขอ
ค่ะ
อย่างนั้น
ผึ้งก็เยอะนะคะนี่ค่ะ
สามสิบก็มาเก็บไว้ไป
คือเต็มเลย
ถ้าเจ็ดก็อย่างนี้ถ้าฉันไม่ยอมตกลงไว้
ค่ะ นะคะ บวบลูกอย่างใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ
หายมั้ย
จะเก็บบวบกันนะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย สดจากต้นเลยนะคะ ก็มี นี่ค่ะ สองลูก จะพาทุกท่านมาเก็บบวบกันนะคะ
บอกว่า
ค่ะ บวบสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สดจากต้นเลยนะคะ ค่ะ เราจะเก็บบวบกันนะคะ ค่ะ สดจากต้นเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็ยอดมันก็จะสวยมากเลยนะคะ ค่ะ โอ้เจอแล้วค่ะ
อย่าง
นี่ค่ะ
รอบ
สดจากต้นเลยนะคะ นี่นี่ลูกของมันค่ะ ค่ะ ลูกของมัน เก็บง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเปราะค่ะ ค่ะ สวยมากเลย ดอกมันก็จะสวยมากเลยนะคะ
แต่ก็อร่อยแต่ที่เลยทำที่กำลังรู้แหละ
ค่ะ
มองก็ยังอยู่
ผักก็จะดกมากเลยนะคะนี่ค่ะ ผักของมันค่ะ เป็นบวบหอมนะคะนี่ค่ะ
พอได้ใส่กระเป๋าแล้วก็ยุบนะ
ดกมากเลยค่ะ นะคะ
ต้องทำให้ได้ ถ้าถึงมันถอยยังไงอย่าไปนั่งดูมัน
ค่ะ
ถอยออกมาหน่อยๆถ้านั่งดูมันหิว
ค่ะ
ไม่ได้
สวยมากเลย ตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จะออกดอกเลยค่ะ
อยู่ใกล้มันอะอดไม่ได้แล้ว
นี่ค่ะ
ได้แค่ที่ใด
สดจากต้นเลยค่ะ ค่ะ ดอกมันก็จะสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวฉันจะกลับเข้าไปต่ออาบน้ำหาโมงเนาะ
ดอกมันสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เรามาเก็บบวบกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะมันก็จะออกลูกอย่างนี้นะคะ ดกมากเลยนะคะนี่ค่ะ ดิน ดินดีนะคะ สวยมากเลยค่ะฟักทองออกลูกดกมากเลยนะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย
นี่
ต้องเอายาคุมมันค่ะ
นี่อีกก็ลูกนึงนี่
เดี๋ยวแดดจะเผามันค่ะ
นี่
โอ้โห ตรงนี้อีกลูกนึงค่ะ
อืม
โอ้ยอย่างงามเนี่ยนะคะ ฟักทองสวยมากเลยค่ะ ค่ะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ลูกยังใหญ่เลยนะคะ
เออก็ทำเล่นไปยายของพ่อเลยมาสวนเลยมาหายใจ
คุณยายทำเล่น ทีนี้มะม่วงก็ดกเลยนะคะนี่ค่ะ มะม่วงดกเลยมากเลยนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอชม มะม่วงต่อนะคะ มะม่วงกำลังออกช่อค่ะนี่ค่ะ ออกช่อเต็มเลย โอ้โห ตรงนี้ก็ดกอีกค่ะนี่ค่ะ ออกลูกดกมากเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นนิดเดียวแต่ออกลูกดกนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะออกลูกอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกลูกดกมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ ดกดกนะคะค่ะ โอ้โห ดกมากเลยค่ะ มะม่วงดกๆค่ะ มะม่วงดกมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชมมะม่วงดกๆค่ะ ตรงนั้นก็เป็นพวงด้วยนะคะ